สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ FC ทุกคนเลย FC ที่อยู่ในไทย FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามจ๋าก็ขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ FC ที่อยู่ยาวนานเลยเนาะตั้งแต่FC บอกว่า ติดตามจ๋ามาตั้งแต่เริ่มเปิดช่องก็ขอบคุณมากเลยนะคะ คือยาวนานมากเนาะก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่ประมาณปีที่3เนาะ เข้าปีที่3แล้วนะคะที่ จ๋า เป็นยูทูบเบอร์มาเนาะให้แนวทางเพื่อนๆมาก็ขอขอบคุณนะคะที่ยังอยู่กับจ๋าเรื่อยมาเลยสำหรับวันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะซึ่งจะเป็นแนวทางที่เขา เรียกว่าอะไรนะฟันเอาไว้ก่อนนะคะเอาไปหาซื้อล็อตกันนะคะหลายท่านบอกว่าเออทำไมอยู่อย่างนี้นะคะคือ ตรงนี้นะคะจะเป็นเถียงนาที่จ๋า อยู่ทุกวันเลยนะคะแล้วก็ ถามว่าเป็นบ้านอีกหลังนึงเลยนะคะก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะก็พยายามเก็บตังค์อยู่เพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะแต่ว่า ต้องขออาศัยแบบว่า FC ทุกท่านนะที่เข้ามาดูคลิปนะคะคือ มีหลายท่านบอกว่าจ๋าให้ แนวทางอะ เป็นชุด3ตัวเข้าใช่ไหมงวดนี้จ๋าคงจะถูกเยอะบอกเลยนะคะว่าดวงจ๋าเป็นดวงที่ให้มากกว่าดวงที่จะเสี่ยงนะคะคือไม่ได้ซื้อนะคะซื้อแต่ลอตเตอรี่อ่ะ830นะแล้วก็ไม่กลับไม่ตัดไม่อะไรเลยนะคะก็เลยไม่ได้โชคแต่ว่า FC หลายท่านบอกว่าได้โชคจากชุด3ตัวที่จ๋าให้ไปโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ถูกหวยนะเพราะว่าจ๋าคืออยากให้มากนะคะอยากให้ FC ทุกท่านนะถูกหวยเนาะยังไงนะคะก็ขอขอบคุณที่ยังอยู่เรื่อยมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่เป็นลูกค้านะคะที่สั่งมะขามแช่อิ่มมะขามหมูมะขามสุกนะคะมะขามสุกนะคะพันประกายทองจะเจอกันในวันที่1-2 1-2 มกรานะคะใครที่อยากได้ก็จับจองได้ในวันที่27นะคะ26 27เนี่ยเดี๋ยวจ๋าจะเปิดจองออเดอร์นะคะก็เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามา สอบถามแล้วก็เข้ามาจับจองออเดอร์ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นประกายขออภัยค่ะจะเป็นสีชมพูท้องปิงนะคะซึ่งจะเป็นรสชาติหวานนำนะคะอร่อยนะคะก็หลายท่านบอก confirm มาว่าอร่อยก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะให้ FC ทุกท่านเนาะ ดูเอาไว้ไปหาซื้อล็อตเอาไว้เผื่อได้ลุ้นโชคกันแบบ ไวๆแบบอันนี้เลยนะคะถ้าบอกว่า1นะคะฟัน1แล้วจะเอาตัวไหนนะคะไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งดูเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ มาตามต่อให้ต่องวดเลยนะคะสำหรับกลุยเสาะกราวเนาะ30ธันวาคมนี้นะคะแนวทางที่ให้มามีตัวเน้น3ชุดนะคะชุด3ตัวจะเป็น5 9 7 7 4 9แล้วก็751นะคะอันนี้3ชุดนี้จะเป็นตัวเน้นนะแต่ถ้า แนวทางทั้งหมดนะคะเพื่อนๆชอบก็ให้จัดดูนะคะสำหรับนะคะแนวทางนี้ไม่ต้องกลับเดี๋ยวตับแตกชุด2ตัวบนนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลย35อันนี้งวดที่ผ่านมางวดนี้นะคะ2ตัวบนเช่นกันไม่ต้องกลับนะคะเดี๋ยวตับแตกนะคะก็ลองลุ้นดูเนาะ64ก็อย่าลืมคู่โต๊ะ46แต่ว่าถ้าจะหาตัวไหนมาใส่ก็ลองลุ้นดูแล้วกันนะคะ แอด1อุดรนะคะงวดนี้จัดให้ล่างที่12 14แล้วก็16นะให้มา3ชุดนะคะสำหรับเลขล่างถ้านะคะบนนะคะบนชุด2ตัวจะเน้นที่94กับ97ใช่ไหมคะ ชุด3ตัวตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดดูทั้งหมด6ชุดนะ มาเน้น94กับ97เลยนะคะก็ลองลุ้นดูเนาะต่อมาซื้อหวยกันยังโยมนะคะหลายท่านอาจจะเป็น FC นะคะก็ต้องลองลุ้นนะคะวันนี้714 146นะคะ1416แล้วก็68นะคะทั้งหมด5ชุดเนาะ2ตัว2ชุด3ตัว3ชุดขออภัยนะคะ3ตัว2ชุดนะ ของแอดสอเมืองชัยนะคะ งวดนี้เน้นนะอันนี้2ตัวล่างนะคะเด่น2ตัวล่างเน้นที่92 91 94แล้วก็97 4ชุดนี้ตัวเน้นนะคะแต่แนวทางทั้งหมดนะคะ16ชุดลุ้นดูถ้าเป็นแอดดุยนะคะงวดนี้ถ้าเด่น9นะคะจะมี90 92 96เน้นที่90กับ96นะถ้าเด่น8จะเป็น81กับ86จะเน้น86ถ้าเด่น1นะคะจะเน้นที่19อันนี้ลองลุ้นดูนะคะสำหรับแอดดุย ต่อมานะคะ แอดโจนะคะล่างสูตรที่1นะคะมีอยู่2สูตรเนาะเน้นที่94เนาะจะมี94 93 96 99แต่ตัวเน้นจะเน้นที่94อันนี้จะเป็นสูตรที่1เลขล่างนะคะแล้วนะคะอีก1สูตรนะคะสูตรที่2ล่างเหมือนกันนะคะจะเน้นที่94นะ94 95 04 05แอดโจนะคะ เน้นมากๆจะเน้น94ก็ลองลุ้นดูนะคะ4หางนะคะสูตรที่1สูตรที่2ถ้าเป็นของน้าอ้วนนะคะ ชุดของน้าอ้วนจะมีชุด3ตัว2ตัวนะเน้นนะคะเน้นดอกจันนะคะ742 639 430แล้วก็240ถ้า2ตัวนะจะเน้นที่42 30 39 40ก็ถ้าเป็นชุดเต็มทั้งหมดนะ8ชุดนะคะ3ตัว8ชุด แล้วก็2ตัวอีก8ชุดนะคะก็ต้องลองลุ้นนะคะ มาดูของหนุ่มนาว่าคู่โต๊ดนะคะหนุ่มนาว่าคู่โต๊ดจะเป็น33 39 73แล้วก็79 4ชุดนะคะคู่โต๊ด4ชุดหนุ่มนาว่านะคะลองลุ้นดู จะมาเบิ้ลใหม่แต่39ก็ชอบนะคะคู่โต๊ดนะคะเช่นกันนะคะหนุ่มนาว่าเนาะ13 17นะคะ43 47อันนี้นะคะถ้าชอบเนาะตัวจ๋าชอบก็13ลองดู1331นะคะคู่กับนะคะ ของแอดหวังนะคะแอดหวังนะคะงวดที่ผ่านมาเข้า83นะคะชุด2ตัวล่างเนาะวันนี้ตามต่อนะคะ4กับ5เด่นใช่ไหม54 55 64 65แล้วก็74 75แอดหวังนะคะจัดให้ก็ลองลุ้นดูเนาะเผื่อจะมีโชคนะคะ ต่อมา ชุดมาวิ่งนะคะเลขวิ่งนะจะมาตัวไหนลองลุ้นดูนะคะบนมี7กับ8ล่างจะ1กับ2นะคะระหว่าง2กับ4ตัวไหนจะมาแต่จะ ชอบเนาะชอบ1นะคะ สุดท้ายปลายปี นะคะเน้นชุดบนนะคะ3ตัว2หางนะจะเป็น340กับ840เลขนี้อย่าทะลึ่งดังนะแอดก่อนนะคะ มันเป็นสุดท้ายของปีแล้วนะคะก็ไม่แน่นะคะว่าเลขนี้อาจจะมาเนาะ ต่อมานะคะแอดประเสริฐนะคะจันทพันธ์เนาะชุดเก่านะคะเข้าเต็มๆนะคะ35อันนี้ชุดเก่า ต่อมาชุดใหม่นะคะลองลุ้นดูนะคะ6หางเนาะ7 8 8 5 7 9นะคะแล้วก็5 9 7 6แล้วก็6 9เนาะ6ชุดนะคะชุด2ตัว6ชุด ก็ต้องลองลุ้นนะคะ อันนี้อันจ๋าไม่ได้มาแจ้งนะคะคือคู่โต๊ดบนเนี้ยนะคะคือ ดูวันที่นะคะการแก้วันที่นะคะแก้วันที่เนาะอันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนดูสำหรับอาชีพนะคะ ลงเลยหมั่นไส้เลขอั้นนะคะก็ต้องลองลุ้นนะคะ458กับ489นะคะ3ตัว2ตัว45 58 89 48 91 81นะคะติดตามความน่าจะเป็นนะคะผิดถูกก็ขออภัยนะคะคิดตามเนาะก็ลองลุ้นดูนะคะคิดตาม ต่อมานะคะ เซียนติ่งอุดรนะคะงวดที่ผ่านมานะคะฟัน5เนาะเข้า83นะคะเข้า ชุด2ตัวงวดนี้นะคะฟัน7นะคะ 1,000,000%เลยก็ลองลุ้นนะคะไปโดนใจ เพื่อนๆชุดไหนก็จัดได้เลยงวดวันที่30ธันวานะคะตัวเน้นนะคะจะมี794 797นะคะแล้วก็94 97 86 87นะคะลองลุ้นดูนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะสรุปตัวไหนนะคะ
แนวทางที่ผ่านไปนะคะอาจจะโดนใจหลายท่านเนาะเพราะว่าตอนนี้นะก็เริ่มมีแนวทางเอามาฝากเพื่อนๆนะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพราะว่าแนวทาง ที่ให้ไปนะคะ ที่จ๋าลงคลิปไปในวันนี้เนาะก็ถ้าใครตามอย่างของนาอ้วนนะถ้าใครตามของนาอ้วนก็ลองดูนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ83เนาะของนาอ้วนแล้วก็จะเป็นเลขวิ่งที่เป็นชุดมาวิ่งเนาะก็ จะมีให้ลุ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าฟันหนึ่งก็ลองตามจ๋าดูนะคะแล้วก็จะมีนะคะที่แบบว่าให้เป็นแนวทางอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว ก่อนวันหวยออก1วันนะคะเดี๋ยวจ๋าจะลองจับตัวเลขดูอีกรอบนะคะเผื่อว่า FC อาจจะได้โชคจากชุด3ตัวก็ได้นะมาดูนะคะตอนนี้นะ หาล็อตเอาไว้นะคะงวดนี้ถ้า1มา ถ้า1จะมานะคะจะลองฟันเล่นๆดูก่อนอันนี้ลองฟันเล่นๆแล้วก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะเพราะว่าลอตเตอรี่อ่ะจะเริ่มวางหลังจากหวยออกประมาณ 4-5 วันนะคะอ่ะถ้า1มานะคะตัวไหนบ้างที่น่าลุ้น1มาจะมี13นะคะอันนี้นะคะลองลุ้นดูแล้วก็มี16กับ18นะคะ ฝากเอาไว้นะคะหาลอตเตอรี่เอาไว้ลุ้นเล่นตัวไหนก็บอกจ๋าด้วยนะคะเพราะว่าจ๋าก็ ถ้าเพื่อนๆ บอกมาใช่ไหมจ๋าก็จะเอาข้อมูลนั้นมาลองจับไปเทียบกันดูแล้วก็จะจับตัวเน้นมาให้นะคะถ้าใครตามก็น่าจะได้โชคกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อ่ะถ้าฝากไว้นะคะอีกหนึ่งตัวเลขตอนนี้นะคะฝากไว้39นะฝากไว้39ทั้งหมด4ชุดนี้นะคะลองเอาไปจับดู อันนี้นะคะเน้นเลยนะอันนี้ลองเน้นดูนะคะลองไปหาล็อตดูเดี๋ยวจ๋าก็จะไปถ้าเจอนะจ๋าก็จะไปจับล็อตตัวนี้ดูนะคะว่าอาจจะได้เปล่าเนาะเพราะว่าอาจจะมีโชคแบบนิดๆหน่อยๆนะคะแบบมีโชคร่วมกันนะคะจะได้พอแบบกรี๊ดไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับ FC ทุกท่านเนาะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่เข้ามา รับชมนะคะช่องของจ๋าเนาะก็ขอขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงก็ วันที่30ธันวาเนี้ยใครก็อยากได้เงินเที่ยวปีใหม่เนาะก็ลองลุ้นดู FC บอกว่าได้โต๊ด โหเยอะมากเกือบทุกคนเลยนะคะก็ขอให้เฮงๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ